คุณเคยลองจินตนาการไหม ตื่นมาเช้าวันหนึ่งแล้วพบว่าที่ดินของคุณถูกรุกล้ำโดยหน่วยงานรัฐ แล้วคุณจะทำยังไง นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านคนหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เมื่อเทศบาลท้องถิ่นขุดทางสาธารณประโยชน์ เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วม แต่กลับถูกรุกล้ำเข้าไปในที่ดินส่วนบุคคล สร้างความเสียหายอย่างหนัก เรื่องราวเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อพื้นที่ชุมชนแห่งหนึ่ง ประสบปัญหาน้ำท่วมขัง เทศบาลจึงตัดสินใจขุดทางระบายน้ำบริเวณที่มีแนวเขตติดกับที่ดินเอกชน โดยสัญญาว่าจะปรับสภาพให้กลับคืนสู่เดิมเมื่อน้ำลด แต่คำสัญญาก็เป็นเพียงคำสัญญา หลังน้ำลดไม่มีการปรับสภาพพื้นที่กลับคืน เทศบาลอ้างว่าไม่มีงบประมาณ
คุยกันคุยกันตกลงกันทั้งสองฝ่าย โดยบอกว่าให้ขุดเสร็จให้มาถมให้เรียบร้อย นัดวันขุดเพื่อผมจะได้อยู่ด้วยจะได้ชี้แนวเขตว่าได้ขุดตรงนี้ได้เอาไปถมนี้เวลาถมคืนจะได้ง่าย ถึงเวลาไม่มา แต่พอช่วงหลังเทศบาลเขาน่าจะเขามีเวลาว่างพอ เลยมาขุดมาขุดโดยที่ไม่มีใครอยู่ ตอนที่ขุดทั้งหลักหลักโฉนดรั้วเสียหายกันเป็นแถบเลยตั้งแต่ทางขุดเข้าไปปีหกห้ามันจะมีหลักโฉนด ผมไปขอรังวัดมาใหม่ ให้รังวัดมาปักหลักโฉนดใหม่ มันหายไปของประมวลหายไปสองสองหลัก ทั้งแถวเลย ทั้งแถวหาไม่เจอ เพราะว่าน่าจะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ตอนนี้ยังเหมือนเดิมเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
จากร้ายไปเลวร้าย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลกลับมาขุดคลองอีกครั้ง รุกล้ำเข้าไปในที่ดินกว้าง สาม เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร ทำลายต้นพยุง เจ็ด ปีจำนวน หก ต้น รั้วเหล็ก และวัสดุอื่นๆอีกมากมาย ผู้ตรวจการแผ่นดินลงพื้นที่จัดประชุมร่วมกับทุกฝ่าย ทั้งตัวแทนจังหวัด เทศบาล ผู้ร้องเรียน และชาวบ้านในพื้นที่ การเจรจานำไปสู่ทางออก
นัดหมายแล้วก็ของงบประมาณมาทำถนน แล้วก็ให้เอาแบบแปลนให้ดู แล้วก็นัดช่างโยธาเทศบาลก็ตกลงกันเสร็จ ก็ถนนทำเสร็จแล้วด้านหลังยังเหมือนเดิมยังไม่ได้กระทำอะไรเลย
เทศบาลจัดสรรงบประมาณกว่า สองจุดแปด ล้านบาท เพื่อก่อสร้างคูระบายน้ำถาวร แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน และปรับสภาพพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายให้กลับสู่สภาพเดิม
ครับเราต้องเข้าใจว่าบางโครงการเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขออนุมัติงบประมาณในการทำโครงการทั้งหมดใช่ไหมครับมันก็อาจจะต้องทำเป็นระยะหนึ่งระยะสองเพื่อให้โครงการเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนนะครับเราไม่อยากให้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการเนี่ยทางเทศบาลก็ได้อนุมัติงบเพิ่มเติมเพื่อให้ประสิทธิภาพของการระบายน้ำเนี่ยมันมีมากยิ่งขึ้น
ล่าสุดเทศบาลรายงานว่าโครงการก่อสร้างคูระบายน้ำเสร็จสิ้นแล้ว ผ่านฤดูฝนมาหนึ่งครั้งโดยไม่มีน้ำท่วมขัง และพื้นที่ที่เคยได้รับความเสียหายก็ได้รับการฟื้นฟูเรียบร้อยแล้ว
หลังจากทำคูระบายน้ำทั้งสองข้างชาวบ้านทั้งซอยมีความดีใจแล้วก็เพราะเมื่อก่อนถ้าท่วมแล้วน้ำจะขังห้องน้ำก็เข้าไม่ได้ ก็มันตัน แต่พอมีคูระบายน้ำทั้งสองข้างระบายน้ำได้ดีแล้วก็ชาวบ้านพอใจมากครับ
เรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่าเมื่อประชาชนถูกละเมิดสิทธิ์จากหน่วยงานรัฐ การร้องเรียนต่อสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน คือหนึ่งในช่องทางที่มีประสิทธิภาพ ผู้ตรวจการแผ่นดินมีหน้าที่ในการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐ เป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยข้อพิพาท และให้ข้อเสนอแนะต่อหน่วยงานรัฐ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน กรณีนี้เป็นตัวอย่างการทำงานของผู้ตรวจการแผ่นดิน ที่ช่วยให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรม และสร้างความตระหนักให้หน่วยงานรัฐว่า การแก้ไขปัญหาให้ประชาชนกลุ่มหนึ่ง ต้องไม่สร้างปัญหาให้ประชาชนอีกกลุ่มหนึ่ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน เพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน